นี่แหละค่ะทุกคน ตัดเสร็จแล้วด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัดเฉียงมา ด้านหน้าจะเป็นทรงมอส สมัยก่อนเอินทรงมอสนะคะ แล้วพอเรามองไปข้างล่างเราจะเห็นรากไทร เราจะเห็นรากไทรตรงข้างล่างนะคะทุกคน ที่เขาเรียกทรงสับปะรดมันจะมี รากไทรอยู่ตรงนี้นะคะ จ้าตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะพามาดูวิธีการ ม้วนเซตนะคะ ม้วนเซตผมทรงนี้นะคะทุกคน ข้างล่างเราก็จะหนีบลงมาธรรมดานะคะทุกคน หนีบให้มันเป็นตรงธรรมดาไม่ต้องวนลุ่มนะคะทุกคน ไม่ต้องวนลุ่มนะคะ พอมีความตรงแบบนี้นะคะทุกคน ช่อบนเราก็ปล่อยลงมาเลยค่ะ เราก็จะทำการม้วนลอนทีละช่อนะคะทุกคน เราก็ใส่ กันความร้อนก็คือถุงมือนี้แหละค่ะ เราม้วนเข้าไปนะคะทุกคน ม้วนประมาณสองรอบนะคะทุกคน ม้วนประมาณสองรอบ ของตัว หนีบหน้าเล็กนะคะทุกคน ให้ครบเข้าไปในหนีบสองรอบ หนึ่งรอบสองรอบนะคะทุกคน เราก็แช่ไว้ประมาณนิดหนึ่งถ้าเป็นผมจริงก็แช่ไว้จนว่า ควันมันจะออกนะคะทุกคน เราก็จะได้รอนผมประมาณนี้ค่ะทุกคน เราก็จะได้รอนผมประมาณตัว C นะคะ ประมาณตัว C นี่ค่ะ ประมาณสองรอบนะคะทุกคน หนึ่ง สอง นี่แหละค่ะทุกคน เราก็จะได้ผมประมาณนี้นะคะ เราม้วนประมาณสองรอบ อันนี้ก็คือตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ทรงสับปะรด นี่แหละค่ะ ข้างล่างมันก็สิมี เป็นรากไทรนะคะเขาเรียกรากไทรเขาเขาก็เรียกทรงสับปะรดเขาก็เรียกอะค่ะ ทุกคนข้างล่างก็จะเป็นรากไทร ข้างบนก็จะเป็น อ่าทุยทุยนะคะทุกคนเป็นผมทุยทุยนะคะ แล้วก็ม้วนเซตด้วย ตัวหนีบเล็กสองรอบเนี่ยนะคะทุกคน ทรงก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคน